สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับ ของวันที่หนึ่งเมษายน ห้าสูตรเหมือนเดิมนะครับ วันที่ผ่านมานะครับยี่สิบเก้ามีนาคม หวยลาวพัฒนาบนออกสี่สองศูนย์ล่างสองสี่ สูตรที่เราให้ไว้หลุดทุกสูตรนะครับมาเจาะกันใหม่ในงวดนี้ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มที่เด่นบนนะครับทุกสูตรจะเป็นสูตรใหม่นะครับในคลิปนี้ สูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสามงวด เด่นบน เลขห้าเลขหกเลขหนึ่ง ต่อไปเด่นล่างนะครับ เด่นล่างเป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาสิบงวดนะครับสูตรนี้ เข้าครับ ครบทั้งสองหลักนะครับอยู่สองงวดนะครับเป็นเบิ้ลหนึ่งงวด เด่นล่าง เลขสองเลขสามเลขห้า เด่นบนล่าง เข้ามายี่สิบงวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกหนึ่งบวกหกบวกหนึ่ง มาดูสถิตินะครับทั้งหมดยี่สิบงวดที่เข้ามา เด่นบนล่างนะครับได้เลขเก้าเลขห้าแล้วก็เลขหก สรุปเลขเด่นนะครับของวันที่หนึ่งเมษายน เด่นบนห้าหกหนึ่ง เด่นล่าง สองสามห้า เด่นบนล่าง เก้าห้าหก เด่นบนนะครับคัดให้เหลือสองตัวนะครับก็จะเป็นเลขห้ากับเลขหกนะครับใช้เลขหกจัดชุดวัดใจสองตัวบน เด่นล่างเหมือนกันนะครับสูตรสามตัวนะครับคัดเหลือสองตัวเป็นเลขสามกับเลขห้า ใช้เลขห้าจัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง เข้ามาสามงวดนะครับสูตรนี้หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวกสองบวกสาม สถิตินะครับทั้งสามงวดที่เข้ามา เด่นรวมบนล่าง สี่ห้าหกแปดศูนย์สาม นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่หลุดเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนจุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ต่อที่สองตัวล่างนะครับ เหมือนกันนะครับสีเหลืองชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาสามงวด สิบบนบวกหน่วยล่างบวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสี่ มีเบิ้ลมีหามนะครับอยู่หนึ่งงวดนะครับเราไม่ใช้นะเบิ้ลหาม เด่นสามตัวบนหกแปดศูนย์หนึ่งห้า นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หนึ่งเมษายน ของวันที่หนึ่งนะครับมีของหวยรัฐบาลด้วยนะครับทำไว้ให้นะครับก่อนหน้านี้แล้ว ใครหาไม่เจอนะครับ เข้าไปดูที่ชุมชนได้นะครับจะมีลิงก์ทำไว้ให้ตรงนั้นนะครับ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ สูตรมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกันสองคลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีทุกวันนะครับสามฮานอยนะครับพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ